สวัสดีค่ะ วันนี้สิมาเว้าอันหนึงสู่ฟังข่อยว่าข่อยสิบ่หัวซาแล้วข่อยมาข่อยก็เมื่อยเมื่อยตอนนี้ข่อยมานั่งอัดคลิปนี่ข่อยสิเว้าไอ้นั่นให้ฟังข่อยไปย่างข่อยไปห้างข่อยไปซื้อของมาแล้วบัดที่นี่ข่อยก็เลยมาแวะซื้อน้ำแข็งอยู่เซเว่นเซเว่นมาเลเซียนี่ล่ะข่อยไปซื้อน้ำแข็งมาถุงหนึงนี่นี่น้ำแข็งไปซื้อน้ำแข็งมาถุง น้ำแข็งนี่แล้วบัดที่นี่เขาเอาถุงใส่ให้ข่อย พี่น้องเอ้ยข่อยบ่อยากเว้าว่าจะไม่หัวซาแล้วนะเบิ่งเจ้าเบิ่งถุงใส่น้ำแข็งเจ้าเบิ่งเบิ่งซอยข่อยดูพี่น้องแมวพูน่ะเจ้าเบิ่งดูถุงใส่น้ำแข็งได้นี่เขาเอาให้ข่อยใส่น้ำแข็งถุงน้อยๆมานี่นี่นี่ถุงนี่ถุงเซเว่นมาเลเซียให้มาอันนี้ข่อยเว้าง่ายๆว่ามันใส่ใส่สร้างได้พุ่นเด้นี่ใส่สร้างได้เป็นโตพุ่นน่ะเขาให้ข่อยประชดหรือว่าแบบใดข่อยข่อยเงึดข่อยเงึดสมองแห้งบางเที่ยข่อยไปเซเว่นนี่ก็บ่ใส่ถุงให้เด้บ่มีถุงบางเที่ยก็ให้มาแบบนี้ล่ะนี่แบบถุงนี่นี่ยุ่มเข้ากันแล้วเด้นี่ยุ่มเข้ากันให้เบิ่งแล้วยังยังซ้ำนี่ล่ะข่อยบ่อยากออกย่างออกฮอดเซเว่นข่อยอยากอายคนข่อยถามแน่ว่าเห็นนะเห็นว่าข่อยหน้าตาจังซี่ข่อยก็อยากอายคนเป็นอยู่เด้อพี่น้องให้ข่อยเว้าแน่ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะข่อยก็เลยต้องมาหัวซาเพราะว่าหยังข่อยไปซื้อน้ำแข็งถุงเดียวนี่ซ้ำนี่เอาถุงใส่สร้างมาให้ข่อยพุ่นน่ะข่อยว่าข่อยยุ่มแล้วยุ่มอีกก็สิย่างออกจากเซเว่นได้นะข่อยอยากอายคนแห้งข่อยละเงิดสมองอีหลีเป็นหยังเซเว่นบ้านเจ้าบ่มีถุงแจกบ่ฮื้อจังใดแนวใดแบบใดโอ้ยตายว่าจะไม่หัวซาแล้วอันคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกมาเว้าพื้นอันต่างประเทศให้ฟังว่าเห็นว่าข่อยเป็นต่างชาติข่อยก็อยากอายเป็นอยู่เด้อให้ข่อยหอบถุงอาญาออกมาจากเซเว่นนั่นแหมใส่น้ำแข็งถุงเดียวนั่นแหมพี่น้องบ่แม่นว่าบ่เคยเข้าได้เซเว่นนี่ก็เข้าประจำเข้าประจำจนรู้จักเซจนรู้จักคนขายพุ่นละเอามื้อนั้นข่อยไปซื้อของเงินข่อยบ่พอข่อยจะเว้าสู่ฟังเงินข่อยบ่พออันประมาณสองลิงนี่ล่ะเงินข่อยบ่พอข่อยก็เลยติดค้างเซเว่นไว้เบิ่งจะว่าข่อยมีเครดิตส่ำใดข่อยเซ็นเซเว่นได้เอาเซ็นเซเว่นมาเลเซียส่ำเด้บัดนี้เขาก็ให้ข่อยค้างอยู่เด้เขาก็บอกว่าเออเออมื้ออื่นยังเอามาให้ว่าซั่นว่าบัดนี้ก็ว่าเป็นลูกค้าประจำประจำก็จะประจำโพดเอาถุงมาใส่ให้ข่อยพุ่นน่ะอาญะอยู่คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะว่าจะไม่หัวซาแล้วเด้อพี่น้องก็ได้หัวซาคือเก่าอย่าลืมติดตามช่องเด้อ Sawitta Chanle มีอีหยังสิมาอัปเดตให้ฟังมื้อนี้ข่อยขอตัวก่อนข่อยฮ้อนแห้งใจหายพร้อม